นี่คือถุงนิ้วเล่นเกมที่ผมเอามาใช้บ่อยมากๆเพราะมันเป็นถุงนิ้วเล่นเกมแบบไร้ตะเข็บบางไปแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรและใช่ครับนี่คือถุงนิ้วเล่นเกมจากแบรนด์ iBitzz รุ่นใหม่ทุกคนนะเป็นแบบไร้ตะเข็บบางไปแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่มันจะสามารถซับน้ำซับเหงื่อได้ดียิ่งขึ้นไปอีกยืดหยุ่นใส่กระชับโอ้โหดีมากๆเวลาจะเล่นเกมแล้วนิ้วมันหนืดเนี่ยใส่ตัวนี้คือจบลื่นโคตรลื่นโคตรดีเล่นเกมพริ้วมากๆแล้วตรงนี้ตรงโลโก้เนี่ยเขาเรืองแสงในที่มืดด้วยนะถ้าหากนำโลโก้ไปส่องกับแสงไฟจะสามารถเรืองแสงได้โอ้โหโคตรสวยจัดแล้วตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะลื่นไม่สะดุดลดแรงเสียดทานถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสถียรแม่นยำแม้แต่พื้นที่เล็กๆนี่คือโคตรสบายแตะได้หมดเลยนะฮะแล้วตัวนี้ก็ใช้เป็นผ้าใยเงินสามารถนำไปไฟได้ดีกว่านิ้วมือถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดีแล้วช่วงนี้มีของปลอมระบาดเยอะมากๆทุกคนนะถ้าใครอยากได้ถุงนิ้วเล่นเกมแบบไร้ตะเข็บที่ผมโชว์อยู่ทุกคนครับก็ผมปักที่ข้างล่างทุกคนครับจาก iBitzz Thailand ทุกคนครับใครสนใจก็สามารถไปจัดแล้วมาเล่นเกมเล่นลื่นได้เลยนะครับ